พี่เคนโคตรหล่อเลยว่ะแก
ใช่แก ฉันนะฝันมาตลอดเลยว่าสักวันจะได้เจอตัวจริงพี่เขาอะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ พายสับปะรดหมดแล้วเหรอแก
ก็มันอร่อยนี่
ไม่เป็นไร ดีนะที่ฉันเอามาอีกถุง มาดูรูปพี่เคนต่อดีกว่า สิ เฮ้ยแก ทำไมหมดแล้วอ่ะ ฉันเพิ่งเก็บไปเองนะ
เดี๋ยวนะ รอบนี้ฉันสาบานเลยนะว่าฉันไม่ได้กินสักชิ้นอะ
จะเป็นไปได้ไงแก เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อะไรอะแก
พี่เคนอมอะไรไว้ในปากอ่ะ
เฮ้ย ฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะ
คงไม่มีอะไรหรอกแก เราว่าเรากินกันเพลินมากกว่า งั้นฉันเฉลยเลยก็ได้ว่าฉันเอามาอีกถุงนึง
อ้าวไหนบอกว่าเมื่อกี้ถุงสุดท้ายแล้วไง
ฉันกะว่าฉันจะเก็บไว้กินคนเดียวอ่ะ
กับเพื่อนแกจะกักทำไมเนี่ย
อ้าว หายไปไหนแล้วอ่ะ
หายไปได้ไงอะ
แกนั่นแหละเป็นคนเอาไปอ่ะ
ฉันไม่ได้เอาไปนะ แกนั่นแหละเป็นคนเอาไปซ่อนอะ
แกนั่นแหละเป็นคนเอาไปอ่ะ
แกนั่นแหละเป็นคนเอาไปซ่อน
แกนั่นแหละ
แกนั่นแหละเป็นคนเอาไปซ่อนอะแกนั่นแหละ แกนั่นแหละ ฮะ แกดูในมือถือแกดิ
พายสับปะรดหอมหวานมันกรอบแบบนี้แล้วใครจะอดใจไหว